สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลไปเริ่มมาที่ข่าวแรกเลยครับ ปิดดีลพังมาร์คเกฮีเดือดจัดหลังพาเลซเบรกย้ายซบลิเวอร์พูลสอทบทวนบทบาทกัปตันทีม กลายเป็นเรื่องดราม่าร้อนแรงในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดนักเตะ เมื่อมาร์คเกฮีปราการหลังกัปตันทีมของคริสตัลพาเลซออกอาการไม่พอใจอย่างหนัก หลังต้นสังกัดเปลี่ยนใจในนาทีสุดท้ายบล็อกดีลมูลค่า สามสิบห้า ล้านปอนด์ที่กำลังจะพาเขาย้ายไปสู่ลิเวอร์พูลทั้งที่ขั้นตอนทุกอย่างเกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับแหล่งข่าวเชื่อถือได้ระบุว่าข้อตกลงระหว่างพาเลซกับลิเวอร์พูลนั้นคืบหน้าไปถึงขั้นที่สโมสรได้ส่งเอกสารลงทะเบียนก่อนเส้นตายเรียบร้อย แถมเกฮียังผ่านขั้นตอนแรกของการตรวจร่างกาย และมีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเตรียมไว้รอพาเจ้าตัวไปยังเมอร์ซี่ไซด์ในคืนวันเดียวกันด้วย อย่างไรก็ตามโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ผู้จัดการทีมของพาเลซกลับกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ดีลนี้ต้องพังลง หลังเขายืนกรานว่าไม่ต้องการเสียเกฮีในนาทีสุดท้ายของตลาด เนื่องจากไม่มีเวลาเหลือพอที่จะหาตัวแทน และถึงขั้นขู่จะลาออกจากตำแหน่งหากดีลนี้เกิดขึ้นจริง แม้ว่าสตีฟ พาริชประธานสโมสรจะเคยตอบรับข้อเสนอจากหงส์แดงแบบไม่เต็มใจ แต่เมื่อเจอแรงกดดันจากกุนซือใหญ่ ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนใจยกเลิกดีลในนาทีสุดท้าย ท่ามกลางความผิดหวังอย่างรุนแรงของนักเตะ เกฮีรู้สึกไม่พอใจอย่างมากกับการหักหลังครั้งนี้ โดยเฉพาะเมื่อเขาแสดงความเป็นมืออาชีพมาโดยตลอดในช่วงที่มีข่าวลือย้ายทีม ทั้งที่มีสิทธิ์จะกดดันหรือหยุดเล่นเหมือนที่เคยเกิดกับกรณีของอเล็กซานเดอร์อีซักที่ใช้วิธีดังกล่าวเพื่อย้ายทีมสำเร็จ รายงานเพิ่มเติมเผยว่าทีมงานพาเลสถึงขั้นจัดทำวิดีโอลาแฟนบอลไว้ล่วงหน้า ซึ่งถูกปล่อยหลุดออกมาทางโซเชียลแล้ว พร้อมข้อความปิดท้ายว่า thank you Skip สื่อถึงการอำลาของกัปตันทีมโดยแท้จริงนะครับ แม้ยังไม่มีสัญญาณว่าเกฮีจะปฏิเสธลงเล่นให้พาเลส แต่แหล่งข่าวใกล้ชิดนักเตะเผยว่าเจ้าตัวกำลังทบทวนอย่างจริงจังว่าจะสละปลอกแขนกัปตันหรือไม่ เพื่อแสดงจุดยืนต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่เพื่อนร่วมทีมหลายคนเองก็รู้สึกไม่พอใจต่อการที่เกฮีถูกกันไม่ให้ย้ายทีม ทั้งที่เจ้าตัวอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยม และมีความมุ่งมั่นตลอดช่วงที่ผ่านมาลิเวอร์พูลอาจกลับมาล่าตัวเกฮีอีกครั้งในช่วงตลาดหน้าหนาว แต่ก็ต้องเร่งมือหน่อยนะครับ เพราะมีรายงานว่าบาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิก และยูเวนตุสต่างก็ให้ความสนใจพร้อมเปิดโต๊ะเจรจาล่วงหน้าได้ในเดือนมกราคมนี้เช่นกันนะครับ ศึกชิงตัวกัปตันทีมพาเลสในตลาดรอบหน้าอาจเดือดกว่าที่คิด และเรื่องนี้อาจไม่จบง่ายๆแน่นอนนะครับ มาร์เกฮียืนยันไม่ต่อสัญญา คริสตัลพาเลสเตรียมลาทีมฟรีซัมเมอร์หน้า สถานการณ์ของมาร์เกฮีปราการหลังทีมชาติอังกฤษของคริสตัลพาเลซกำลังร้อนระอุ เมื่อเจ้าตัวยืนยันชัดเจนว่าจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัด และเตรียมย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าแล้วนะครับ เกฮีที่ยังคงมีเป้าหมายจะย้ายไปแอนฟิลด์มีทางเลือกที่จะเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรในต่างประเทศได้ตั้งแต่เดือนมกราคมหรือลุยต่อกับพาเลซอีกหนึ่งฤดูกาลก่อนย้ายทีมฟรีในช่วงซัมเมอร์หน้าเบื้องหลังดีลล่มครั้งนี้มีรายงานว่าเกิดความขัดแย้งภายในระหว่างโอลิเวอร์กลาสเนอร์ผู้จัดการทีมกับสตีฟพาริชประธานสโมสรที่ไม่ต้องการเสียนักเตะไปแบบไม่มีค่าตัว โดยพาเลซเคยปฏิเสธข้อเสนอจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเมื่อซัมเมอร์ก่อนและจากท็อตแนมฮอสเปอร์ในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา ซึ่งแต่ละข้อเสนอนั้นมีมูลค่ามากกว่า หก สิบห้า ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับกลาสเนอร์เองก็แสดงความไม่พอใจต่อบอร์ดบริหารหลายครั้งเกี่ยวกับความล่าช้าในการเสริมทัพ โดยเฉพาะเมื่อต้องรับมือกับศึกใหญ่ทั้งพรีเมียร์ลีกและยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก แต่สิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าสำหรับเขาคืออาการบาดเจ็บของแข้งคนสำคัญถึง สาม รายในช่วงเวลาเดียวกัน อารามอตันกองกลางดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษเจ็บกล้ามเนื้อขาหนีบต้องพักประมาณ สาม สัปดาห์ ขณะที่อิสเบลาซาปีกทีมชาติเซเนกัลเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าพักอย่างน้อย หก สัปดาห์ ส่วนเจเรมี่ปีโน่ตัวรุกทีมชาติสเปนที่เพิ่งเปิดตัวก็เจ็บข้อเท้าเช่นกัน ทั้ง สาม คนต้องถอนตัวจากทีมชาติเรียบร้อยแล้วพาเลที่เพิ่งเสียเอเบเรชีเอเซ่ให้กับอาร์เซนอลก็ยิ่งขาดตัวเลือกในเกมรุกระบบวิงแบ็กมากขึ้น โดยตอนนี้กลาสเนอร์จะต้องพึ่งพาแข้งที่มีอย่างไดจิคามาดะ โรแมงเอเซ่ จัสตินเดเวนีและคริสเตนตุสอูเช่แข้งใหม่จากเกตาเฟ่ที่เพิ่งย้ายมาในวันปิดตลาด อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือการแต่งตั้งแมตต์ฮอปส์อดีตผู้อำนวยการกีฬาของวูฟส์เข้ามาทำหน้าที่แทนดูกี้ฟริดแมนที่อำลาสโมสรไปเมื่อเดือนมีนาคมเพื่อไปรับงานในซาอุ โดยฮอปส์เคยร่วมชมเกมของพาเลซในนัดเปิดฤดูกาลที่พบเชลซีด้วย ส่วนความล้มเหลวในตลาดรอบล่าสุดพาเลซพยายามคว้ากองหลังหลายรายไม่สำเร็จ ทั้งอีกอร์จูริโอย้ายไปเวสต์แฮม อุสมานดิโอมองเดสปอร์ติ้งลิสบอน และยานบิเซกอินเตอร์มิลาน รวมถึงแนวรุกอย่างอีวานเกสซองที่เลือกย้ายไปแอสตันวิลล่าแทน สถานการณ์ของพาเลซในตอนนี้ต้องบอกว่าหนักหนาไม่น้อยทั้งในแง่ของขุมกำลังและบรรยากาศภายในทีม ซึ่งต้องจับตาว่ากลาสเนอร์จะรับมือกับวิกฤตครั้งนี้อย่างไรต่อไปนะครับ ยืนยันทางการแอสตันวิลล่าเปิดตัวฮาวิเอเลียตพร้อมมอบเบอร์ เก้า ลุยฤดูกาลใหม่เต็มตัว แอสตันวิลล่าประกาศเปิดตัวฮาวิเอเลียตอย่างเป็นทางการในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะ ด้วยสัญญายืมตัวจากลิเวอร์พูลตลอดฤดูกาลพร้อมเงื่อนไขซื้อขาดตามจำนวนนัดที่ลงสนาม ซึ่งถือเป็นการปิดดีลซัมเมอร์นี้ของทัพสิงห์ผงาดแบบสวยงามเลยนะครับ เอเลียตวัย ยี่สิบสอง ปี ย้ายมาจากแอนฟิลด์พร้อมดีกรีสุดหรู ผ่านการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สอง สมัย แชมป์สโมสรโลก ลีกคัพ และ เอฟ เอ คัพมาแล้ว กับจำนวนลงสนามให้ลิเวอร์พูลมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นัด ทั้งในเกมลีกและเวทียุโรป โดยมีผลงานโดดเด่นทั้งในเรื่องของประตูและแอสซิสต์ไม่เพียงแค่นั้น เจ้าตัวยังเพิ่งได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ในศึกยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังโชว์ฟอร์มเด่นพาทีมชาติอังกฤษผงาดคว้าแชมป์ยุโรปได้สำเร็จ หลังเซ็นสัญญาและเปิดตัวกับวิลล่า เอเลียตเผยความรู้สึกว่า มันรู้สึกเหลือเชื่อมาก ก่อนอื่นเลยผมต้องขอบคุณทุกคนที่ทำให้การย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้นจริง การได้เล่นให้สโมสรใหญ่อย่างแอสตันวิลล่าคือความฝันของเด็กหลายๆคน และตอนนี้ผมดีใจสุดๆที่ทุกอย่างลุล่วงแล้ว พร้อมที่จะเริ่มต้นทันทีนะครับ ตอนนี้เป้าหมายของผมคือพัฒนาในฐานะนักเตะ และไม่มีที่ไหนจะเหมาะไปกว่านี้อีกแล้ว โดยเฉพาะกับผู้จัดการทีมอย่างอูไนเอเมรี่ ทั้งปรัชญาการเล่น ความไว้วางใจที่เขามีให้กับนักเตะดาวรุ่ง และผลงานส่วนตัวของเขาที่ทำให้ผมประทับใจมาก ผมคุยกับเขาก่อนย้ายทีม และสิ่งที่เขาสื่อสารกับผมทำให้ผมตัดสินใจง่ายขึ้นจริงๆ แฟนบอลที่นี่ก็สุดยอด สนามวิลล่าพาร์คมีบรรยากาศที่เร้าใจ ทีมก็เล่นกันเป็นระบบและยากจะรับมือ ผมรู้สึกว่าโอกาสนี้มันพิเศษเกินกว่าจะปฏิเสธได้ ไฮไลท์สำคัญอีกอย่างคือการที่เอเลียตได้รับเสื้อหมายเลข เก้า ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเบอร์ประวัติศาสตร์ของสโมสร โดยเคยถูกสวมใส่โดยนักเตะระดับตำนานอย่างปีเตอร์วิทแอนดี้เกรย์และฮวนปาโบลอังเคล รวมถึงอดีตผู้เล่นชื่อดังอย่างดีออนดับลิน ดาเรนเบน มารอนแฮร์วูด เวสลีย์โมราเอส และจอห์นดูรัน ที่เพิ่งอำลาทีมไปไม่นาน การได้เบอร์นี้ไม่เพียงแค่เป็นเกียรติสำหรับเอเลียตแต่ยังสะท้อนถึงความไว้วางใจที่สโมสรมีให้เขาในการลุยศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อีกด้วยนะครับ สื่ออังกฤษสับเละข้อกล่าวหาอีซักจงใจล้มแผนลุย ยู ซี แอล กับบทพิสูจน์ที่สวนทางความเป็นจริง กลายเป็นกระแสเดือดในวงการสื่อฟุตบอลอังกฤษ เมื่อมีการกล่าวหาว่าอเล็กซานเดอร์อีซัก ดาวยิงทีมชาติสวีเดน จงใจบ่อนทำลายโอกาสของนิวคาสเซิลในการคว้าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมา เพื่อปูทางให้ตัวเองย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ ซึ่งแน่นอนว่าเสียงวิจารณ์จากแฟนบอลและนักข่าวสายกีฬาไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปง่ายๆนะครับต้นเหตุของกระแสนี้มาจากคอลัมน์ของลุคเอ็ดเวิร์ดแห่งเดอะเทเลกราฟที่อ้างแหล่งข่าววงในว่านักเตะเล่นแบบไม่เอาจริงในช่วงท้ายฤดูกาลพร้อมโยงว่าอีซักต้องการแสดงให้เห็นว่านักเตะมีอำนาจจะย้ายทีมเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าต้องการแต่ความจริงที่สวนทางกันอย่างสิ้นเชิงคืออีซักยิงไป สี่ ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ในเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม ซึ่งล้วนมีความสำคัญต่อชัยชนะของทีม หนึ่งในนั้นคือจุดโทษตีเสมอนาที แปดสิบเก้า ใส่ไบรตัน ซึ่งเขารีบเก็บบอลกลับไปเซนเตอร์วงกลมเพื่อเร่งล่าประตูชัยสื่ออังกฤษบางสำนักถึงกับจวกยับว่าถ้านี่คือความพยายามจะทำลายทีม ก็คงเป็นแผนที่ห่วยที่สุดเท่าที่เคยมีมา เพราะผลงานของอีซักในสนามกลับกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้นิวคาสเซิลยังอยู่ในเส้นทางลุ้นพื้นที่ยุโรปและที่สำคัญคือหากเขาเป็นตัวป่วนจริงทำไมทีมถึงยังส่งลงเล่นต่อเนื่องจนจบซีซั่นและพยายามรั้งเขาไว้ตลอดช่วงซัมเมอร์เอ็ดเวิร์ดยังขัดแย้งกับตัวเองอย่างชัดเจน เพราะก่อนหน้านี้เขาเคยยืนยันหนักแน่นว่าอีซักไม่ย้ายแน่นอน แต่เมื่อดีลลิเวอร์พูลเกิดขึ้นจริง เจ้าตัวกลับบอกว่าตนเองผิด แต่ก็ถูกในที่สุดทำเอาหลายฝ่ายตั้งคำถามว่าเจตนาการเขียนบทความนั้นเพื่ออะไร บทความดังกล่าวยังชี้ว่าทางนิวคาสเซิลตั้งค่าตัวไว้สูงลิ่วกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อกันท่า แต่สุดท้ายกลับตอบรับข้อเสนอจากลิเวอร์พูลที่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ โดยอ้างว่าผู้บริหาร พี ไอ เอฟ ตัดสินใจปล่อย เพราะแฟนบอลเริ่มไม่พอใจนักเตะ ทั้งที่ในความเป็นจริงกระแสจากแฟนบอลส่วนใหญ่ยังคงชื่นชม และเสียดายการย้ายทีมของอีซักอยู่ไม่น้อยนะครับ อีกหนึ่งประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาคือเรื่องพลังของนักเตะที่ดูเหมือนจะมีมากขึ้นในตลาดซัมเมอร์นี้ เมื่อมีกรณีของโยอานวิซ่าและโยเคเรสที่ปฏิเสธลงซ้อมหรือลงสนามเพื่อบีบให้ทีมปล่อยตัว แต่การกล่าวหาว่านี่คือยุคที่นักเตะยึดอำนาจเหนือสัญญา ก็อาจเป็นการตีความเกินจริง เพราะสุดท้ายทุกดีลก็ต้องมีทีมที่พร้อมจ่ายเงินระดับมหาศาลอยู่ดี ไม่ใช่ใครก็ย้ายได้ตามใจโดยไม่มีราคาที่เหมาะสม ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความย้อนแย้งในบางมุมของสื่ออังกฤษ ที่บางครั้งก็พยายามปั้นเรื่องราวให้เร้าอารมณ์เกินข้อเท็จจริง เพื่อกระตุ้นความสนใจ ทั้งที่ข้อมูลในสนามกลับพิสูจน์ชัดเจนว่า นักเตะอย่างอีซักไม่เคยละทิ้งหน้าที่ และยังคงทุ่มเทเพื่อทีมจนวินาทีสุดท้ายของการสวมเสื้อนิวคาสเซิลในโลกฟุตบอลยุคใหม่ นักเตะอาจมีพลังมากขึ้นก็จริง แต่ก็ยังต้องอยู่ภายใต้ข้อผูกพันและการเจรจาอย่างเป็นระบบ สุดท้ายแล้วพลังของเงินก็ยังเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนตลาดอยู่ดีนะครับ อีซักเปิดใจครั้งแรกหลังซบลิเวอร์พูล ขอบคุณนิวคาสเซิลจากใจ แต่เอเย่นพูดจาเดือดใส่ต้นสังกัดเก่า กลายเป็นดีลที่เขย่าตลาดนักเตะอังกฤษจนสะเทือนทั้งวงการ เมื่ออเล็กซานเดอร์ อีซัก ดาวยิงทีมชาติสวีเดน ย้ายร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวมหาศาล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งกลายเป็นสถิติสูงสุดตลอดกาลของสโมสรในอังกฤษทันทีนะครับ แม้การย้ายทีมครั้งนี้จะเต็มไปด้วยดราม่า หลังอีซักแสดงจุดยืนชัดเจนว่าต้องการย้ายออกจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและไม่ลงสนามใน สาม นัดแรกของฤดูกาลใหม่ หนึ่งในนั้นคือเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลต้นสังกัดใหม่ของเขาเอง แต่หลังดีลลุล่วง ดาวยิงวัย ยี่สิบห้า ปีก็ได้ออกมากล่าวขอบคุณแฟนบอลและทีมเก่าด้วยถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความเคารพ อีซักโพสต์ผ่านอินสตาแกรมว่า ผมอยากขอบคุณเพื่อนร่วมทีม ทีมงานสตาฟ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองนิวคาสเซิลและแฟนบอลที่ยอดเยี่ยมทุกคนสำหรับช่วงเวลา สาม ปีที่ไม่มีวันลืมร่วมกัน เราสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกัน พาทีมกลับสู่จุดที่ควรอยู่ ทั้งการคว้าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกและคว้าแชมป์แรกในรอบกว่า เจ็ดสิบ ปี มันเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนี้ ขอบคุณจากหัวใจครับนิวคาสเซิล อย่างไรก็ตามความร้อนแรงกลับไม่ได้อยู่แค่ในโพสต์ของนักเตะ เพราะวลาโดเลมิก เอเย่นส่วนตัวของอีซัก ได้ส่งข้อความถึงอดีตต้นสังกัดของนักเตะแบบเจ็บแสบ ผ่านรายการวิทยุ Talk Sport โดยมีการอ่านคำพูดของเขาว่า มันก็ดีที่เคยมีใครสักคนอยู่ข้างคุณ แต่ที่ดีกว่าคือเมื่อคุณรู้แน่ชัดว่าใครที่คุณจะไม่มีวันกลับไปอยู่ด้วยอีก คำพูดนี้สร้างเสียงวิจารณ์อย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในหมู่แฟนนิวคาสเซิลที่ยังคาใจกับวิธีที่อีซักย้ายทีม บางส่วนแสดงความไม่พอใจ ขณะที่อีกหลายคนก็ยังคงเลือกแสดงความขอบคุณนักเตะในโพสต์อำลาอย่างมีน้ำใจนักกีฬา หลังจากซัมเมอร์อันยาวนานที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน สุดท้ายอนาคตของอีซักก็ได้รับการคลี่คลาย โดยเขาเซ็นสัญญาระยะยาว หก ปีกับลิเวอร์พูล และจะเข้าร่วมทีมหลังเสร็จภารกิจกับทีมชาติในช่วงเบรกทีมชาติครั้งนี้ แม้แฟนหงแดงจะต้องรอการประเดิมสนามอีกสักพัก แต่ทุกสายตาก็จับจ้องว่าอีซักจะสามารถสานต่อฟอร์มสุดเฉียบที่ยิงไป ห้าสิบสี่ ประตูจาก แปดสิบหก นัดในพรีเมียร์ลีกให้กับลิเวอร์พูลได้หรือไม่ เปิดดีลระดับโลก อีซักย้ายซบลิเวอร์พูลดันสโมสรเก่าเฮรับเงินชดเชยหลายล้าน แต่โค้ชชี้ยังไม่พร้อมเต็มร้อย ล่าสุดมีการเปิดเผยว่าสโมสรเก่าหลายแห่งของอีซักจะได้รับเงินชดเชยตามกฎของฟีฟ่ารวมแล้วหลายล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับ หนึ่งในนั้นคือ เอ ไอ เค Academy ต้นสังกัดแรกของอีซักในสวีเดน ที่กำลังจะได้รับเงินชดเชยราว สองจุดหก ล้านปอนด์จากดีลนี้ แม้ว่าผู้บริหารของสโมสรอย่างเฟดริกโซเดอร์เบิร์กจะพยายามลดความสำคัญของเรื่องเงิน แต่ก็ยอมรับว่ามีผลต่อสถานะการเงินของสโมสรอย่างมาก โดย เอ ไอ เค เพิ่งประกาศขาดทุนราว สามจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้ โซเดอร์เบิร์กเปิดใจกับสื่อ Sportbladet ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับ เอ ไอ เค ในคืนนี้ไม่ใช่เรื่องเงิน แต่คือการที่เด็กจากอะคาเดมี่ของเราได้กลายเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษ และได้ย้ายไปอยู่กับหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก นั่นคือความภูมิใจสูงสุดของเรา เงินชดเชยในรูปแบบนี้เรียกว่า Solidarity Payment ซึ่งเป็นค่าตอบแทนที่ฟีฟ่ากำหนดให้กับสโมสรที่มีส่วนในการพัฒนาเยาวชนระหว่างอายุ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม ปี โดยจะถูกหักจากค่าตัวเต็มตามสัดส่วนสูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ และจัดสรรให้กับทีมเก่าของนักเตะ ซึ่งในกรณีของอีซักมีทั้ง เอ ไอ เค วิลเลมทเวล โบรุเซียดอร์ทมุนด์และเรอัลโซเซียดัดที่จะได้รับส่วนแบ่งกันไป ทางฝั่งลิเวอร์พูลในฐานะผู้ซื้อนอกจากจะจ่ายค่าตัวให้กับนิวคาสเซิลแล้ว ยังต้องเป็นผู้จ่ายเงินชดเชยนี้ให้กับสโมสรต่างๆ ตามกฎของฟีฟ่าอีกด้วยนะครับ แต่ในขณะที่ข่าวดีทยอยหลั่งไหลเข้ามาแฟนบอลลิเวอร์พูลก็ต้องใจเย็นกันสักหน่อย เพราะโยนดาวโทมัสสันเฮดโค้ชทีมชาติสวีเดนเปิดเผยว่าอีซักยังไม่ฟิตพอจะเล่นเต็ม เก้าสิบ นาที หลังจากไม่มีส่วนร่วมในช่วงปรีซีซั่นและไม่ได้ลงเล่นเลยใน สาม เกมแรกของพรีเมียร์ลีก เขาเป็นนักเตะที่มีความเป็นมืออาชีพสูง มีจิตใจแข็งแกร่งและพยายามอย่างเต็มที่ แต่เราจำเป็นต้องจัดการสภาพร่างกายของเขาให้ดี โค้ชโทมัสสันกล่าว อีซักกำลังเตรียมลงช่วยทีมชาติสวีเดนในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่จะพบกับสโลวีเนียวันที่ ห้า กันยายน และบุกเยือนโคโซโววันที่ แปด กันยายนซึ่งทั้งสองนัดนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญให้เขาเรียกความฟิตก่อนกลับมาลุยโปรแกรมโหดกับลิเวอร์พูลในช่วงหลังเบรกทีมชาตินะครับ ลิเวอร์พูลเสริมทีมงานชุดใหญ่ดึงผู้เชี่ยวชาญลูกตั้งเตะเพิ่มยกระดับเกมรุกรับแบบละเอียด ลิเวอร์พูลเดินหน้าเสริมแกร่งนอกสนามอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดจัดการดึงทีมงานผู้เชี่ยวชาญด้านลูกตั้งเตะเข้าร่วมสตาฟทีมชุดใหญ่เพิ่มเติมอีกคน เพื่อเสริมประสิทธิภาพทั้งเกมรุกและเกมรับในจังหวะเซตพีซให้เฉียบคมยิ่งขึ้นนะครับดีลล่าสุดคือการแต่งตั้งลุยส์ มาโอนี่วัย สามสิบหก ปี เข้ามารับหน้าที่นักวิเคราะห์ลูกตั้งเตะทีมชุดใหญ่โดยย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันซึ่งเจ้าตัวเคยทำหน้าที่เดียวกันที่นั่นมานานเกือบ สอง ปี และก่อนหน้านั้นเคยเป็นนักวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นให้กับทั้งสวอนซีและบริสตอลโรเวอร์ส มาโอนี่จะทำงานร่วมกับแอรอนบริกซึ่งเพิ่งได้รับการปรับบทบาทอย่างเป็นทางการให้เป็นโค้ชลูกตั้งเตะทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลแม้จะทำหน้าที่นี้มาตลอดฤดูกาลที่แล้วอยู่แล้วก็ตาม โดยทั้งคู่จะช่วยกันคิดค้นและลงมือวางแผนวิธีการใหม่ๆในการรับมือและใช้ประโยชน์จากลูกตั้งเตะให้ได้ผลมากที่สุดไม่ใช่แค่เสริมทีมวิเคราะห์เท่านั้น เพราะหงแดงยังดึงตัวหลุยส์ เฟอร์นันโด อิวเบล โค้ชชาวบราซิลมารับหน้าที่โค้ชพัฒนาศักยภาพรายบุคคล ซึ่งเริ่มงานวันแรกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาหลังย้ายมาจากอัตเลติโกมิเนโรในบ้านเกิด ผลงานของลิเวอร์พูลในจังหวะลูกตั้งเตะเริ่มฉายแววให้เห็นอย่างชัดเจนในเกมล่าสุดที่เปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ โดยประตูชัยมาจากฟรีคิกสุดสวยของโดมินิก โซบอสไลที่ปั่นจากระยะกว่า สามสิบ หลาเสียบมุมตาข่ายอย่างหมดจดแม้จะไม่ใช่จังหวะวางแผนละเอียดจากบริกส์โดยตรงแต่เกมรับของหงแดงก็จัดการกับลูกเตะมุมของปืนใหญ่ได้อย่างไร้ปัญหา การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของการยกเครื่องทีมงานเบื้องหลังที่เกิดขึ้นในยุคของอาร์เน่ สล็อตโดยก่อนหน้านี้จอห์นไฮติงกาอดีตผู้ช่วยโค้ชได้ย้ายไปรับงานคุมทีมอาแจ็กซ์และถูกแทนที่โดยโจวานี่ ฟานบองฮอสอดีตกัปตันทีมชาติเนเธอร์แลนด์ด้านตำแหน่งโค้ชผู้รักษาประตูก็มีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่เช่นกันโดยฟาเบียนออตเต้และคลาวดิโอ ทาฟาเรลอำลาทีมไปเปิดทางให้ชาบี้วาเลโรกลับมารับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายโค้ชผู้รักษาประตูชุดใหญ่และคอลินสจวตเข้ามารับหน้าที่ดูแลเส้นทางพัฒนาผู้รักษาประตู ไม่เพียงแค่นั้นแผนกแพทย์และฟิตเนสของทีมก็ถูกปรับโครงสร้างภายใต้การดูแลของโจนาธานพาวเวอร์ผู้อำนวยการฝ่ายแพทย์และสมรรถภาพ โดยลีโนบส์ถูกปรับบทบาทเป็นหัวหน้าฝ่ายฟื้นฟูร่างกาย ขณะที่คอนเนลเมอร์ธาขยับขึ้นเป็นหัวหน้าฝ่ายสมรรถภาพทางกาย และคริสมอร์แกนรับหน้าที่หัวหน้าฝ่ายกายภาพบำบัด ความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของลิเวอร์พูลที่ไม่ได้แค่เสริมทัพในสนาม แต่ยังลงรายละเอียดในทุกมิติของการพัฒนาทีม เพื่อยกระดับการล่าแชมป์ในทุกรายการให้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุด โยเคเรสเปิดปากครั้งแรกพูดถึงดราม่าอีซักย้ายซบลิเวอร์พูลชี้นักเตะไม่ได้มีอำนาจเสมอไป วิกเตอร์โยเคเรสกองหน้าทีมชาติสวีเดนของอาร์เซนอลออกมาเปิดใจถึงกระแสแรงในวงการลูกหนังช่วงซัมเมอร์นี้ หลังตัวเขาและอเล็กซานเดอร์อีซักต่างตกเป็นศูนย์กลางของดีลระดับบิ๊ก ทั้งคู่ใช้วิธีผลักดันการย้ายทีมด้วยความเด็ดขาด จนกลายเป็นประเด็นร้อนในหมู่แฟนบอลและสื่ออย่างมากนะครับโยเคเรสที่เพิ่งย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาอยู่กับอาร์เซนอลยอมรับตรงๆว่าเขาปฏิเสธการลงเล่นในช่วงปรีซีซั่นและถึงขั้นประท้วงไม่มารายงานตัวกับทีม เพื่อเร่งให้การเจรจาย้ายทีมเดินหน้า ซึ่งสุดท้ายเจ้าตัวก็สมหวังก่อนฤดูกาลใหม่จะเริ่มต้น ด้านอีซักเองก็เผชิญสถานการณ์ตึงเครียดไม่แพ้กัน เมื่อเจ้าตัวแจ้งกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดชัดเจนว่า จะไม่ลงเล่นอีกต่อไปหากสโมสรไม่เปิดทางให้เขาย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลและแม้ดีลจะลากยาวแต่สุดท้ายก็สำเร็จ โดยเขากลายเป็นผู้เล่นค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลอังกฤษที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ โยเคเรสซึ่งตอนนี้อยู่ในแคมป์ทีมชาติสวีเดนและมีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกับอีซักในทีมชาติ ให้สัมภาษณ์สื่อเมื่อถูกถามถึงดราม่าการย้ายทีมของเพื่อนร่วมชาติว่า ผมยังไม่ได้คุยกับเขามากนัก เพราะเขาเพิ่งเดินทางมาถึง ผมแค่ทักทายและแสดงความยินดีที่เขาได้ย้ายทีมเท่านั้นครับสำหรับเรื่องนี้ผมเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่า มันอาจจะเกิดขึ้นคล้ายๆกันในหลายกรณี แต่มันยากที่จะพูดถึงเรื่องของเขา เพราะเราไม่รู้ว่าข้างในเกิดอะไรขึ้นจริง ๆ ในโลกฟุตบอลทุกคนเล่นเพื่อทีม แต่โดยรวมแล้วสโมสรยังมีอำนาจมากที่สุดนะครับ บางครั้งนักเตะเองก็ไม่ได้มีทางเลือกมากนักอย่างที่หลายคนคิด หากเป็นนักเตะที่ไม่เป็นที่ต้องการของสโมสรแล้วล่ะก็ ทุกอย่างจะกลับกันหมดเลยครับ เพราะตอนนั้นสโมสรสามารถทำอะไรก็ได้กับนักเตะคนนั้น เขาแทบไม่มีสิทธิ์พูดอะไรเลย มันเป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนและบางครั้งก็ไม่ยุติธรรม แต่นั่นคือความเป็นจริงของฟุตบอลในตอนนี้ครับคำพูดของโยเคเรสสะท้อนให้เห็นอีกมุมของพลังนักเตะที่หลายคนมองว่าเพิ่มขึ้นในยุคปัจจุบัน แต่ในความเป็นจริงแล้วนักเตะยังคงต้องอยู่ภายใต้โครงสร้างที่สโมสรกุมอำนาจหลักอยู่ โดยเฉพาะในกรณีที่นักเตะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีม กรณีของอีซักโยเคเรสและนักเตะอย่างโยอันวิซ่าที่ใช้วิธีการซ้อมคนเดียวเพื่อเร่งการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ ยิ่งทำให้ประเด็นนี้กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงในวงกว้าง และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในแนวคิดเรื่องสิทธิและอำนาจของนักเตะในอนาคตก็เป็นได้ครับ เชลซีโพสอแทรกดีลแต่สุดท้ายอเล็กซานเดอร์อีซักลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวสถิติเกาะอังกฤษ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ กลายเป็นดีลสะท้านตลาดเมื่ออเล็กซานเดอร์ อีซักดาวยิงทีมชาติสวีเดนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดตัวกับลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการ ด้วยค่าตัวสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ทำลายสถิติผู้เล่นค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะครับดีลนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างง่ายดาย เพราะมีรายงานว่าเชลซีพยายามเข้ามาเสียบแย่งตัวในช่วงโค้งสุดท้าย แต่สุดท้ายนักเตะยืนยันชัดเจนว่าต้องการย้ายไปร่วมงานกับอาร์เน่ สล็อตที่แอนฟิลด์เท่านั้น ตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมามีข่าวมาอย่างต่อเนื่องว่าลิเวอร์พูลยังคงจับตาดีลนี้อย่างใกล้ชิด และไม่เคยถอนตัวจากการแข่งขัน แม้จะเงียบในสื่อแต่เบื้องหลังมีการเจรจาอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่ทุกอย่างจะจบลงด้วยความสำเร็จของฝั่งหงส์แดงนะครับ ในการให้สัมภาษณ์กับ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม หลังเปิดตัวอย่างเป็นทางการ อีซัก เผยความรู้สึกอย่างเต็มเปี่ยมว่าเขาพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นบทใหม่กับแชมป์พรีเมียร์ลีก ผมรู้สึกว่าสิ่งที่สโมสรแห่งนี้กำลังสร้างขึ้น มันต่อยอดจากประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ และผมอยากเป็นส่วนหนึ่งของมัน อีซักกล่าว เป้าหมายของผมคือคว้าถ้วยแชมป์ และผมเชื่อว่านี่คือสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดที่จะพัฒนาฝีเท้า และช่วยทีมให้ก้าวไปอีกขั้น ผมดีใจมากที่ได้รับโอกาสนี้ และมีแรงกระตุ้นมหาศาลที่จะทำบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้สำเร็จให้ได้นะครับ ดาวยิงวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้จะเข้าร่วมทีมชาติสวีเดนทันทีเพื่อเตรียมตัวสำหรับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก และยังกล่าวเสริมว่าเขารู้สึกตื่นเต้นสุดๆกับการได้สัมผัสบรรยากาศในแอนฟิลด์และแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างใกล้ชิดเป็นครั้งแรก ดีลนี้ไม่เพียงแต่เขย่าตลาด แต่ยังส่งสัญญาณชัดเจนว่าลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เน่ สล็อตพร้อมเปิดศักราชใหม่อย่างยิ่งใหญ่ และอีซักจะเป็นหัวหอกคนสำคัญในภารกิจไล่ล่าความสำเร็จครั้งใหม่ของทีมแน่นอนนะครับ และเพื่อนๆพี่ๆหงแดงมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอกันดูนะครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวของลิเวอร์พูลประจำวันที่ สาม กันยายนในรอบเช้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ